วันนี้มีของดีมารีวิวอีกแล้วนะครับ สายช่างต้องมีผมบอกเลย นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ Dewalt DCF เก้าสองหนึ่ง ตัวแรงในราคาที่ไม่แพงนะครับ เพื่อนคนไหนที่มีแบตเตอรี่ของ dewalt อยู่แล้วเนี่ย อย่างผมมีอยู่แล้ว ผมมีตัว ห้า แอมป์ ยี่สิบ โวลต์ ห้า แอมป์ของ dewalt ใช้ด้วยกันได้ไม่มีปัญหาครับ ในตระกูล ยี่สิบ โวลต์ของ dewalt ใช้ด้วยกันได้หมดเลย ก็ แล้วแต่เพื่อนๆเลือกนะครับ บางคนอาจจะมีเป็นพวก power stack เน้นกระแสโหดจ่ายแรง แต่ว่าใช้งานอาจจะไม่นานเพราะว่าตัวมิลลิแอมมันน้อย ตัวนี้ ห้า แอมป์นะครับ จ่ายนานแต่ว่ากระแสอาจจะจ่ายได้ไม่โหดเท่ากับพวก power stack นะครับ ก็ประมาณนั้น เซ็ตนี้มา สามพัน กว่าบาทนะช่วงนี้มันมีตัว YouTube Affiliate ด้วยนะครับ เข้าไปกดได้นะ ได้ส่วนลดสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนลดลดเต็มที่เลย หนึ่งพัน บาท เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเพื่อนๆซื้ออันนี้สมมติว่าอันนี้เท่าไหร่ สามพัน กว่าบาท ลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินพันน่ะ ก็ลดไป หกเจ็ดร้อย นะ เฮ้ย เยอะอยู่นะ เออ กดที่ตะกร้าได้นะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ยังไงคลิปนี้ผมจะปล่อยให้เร็วเลย เพื่อให้ทันนะครับ เพราะว่าเขาได้ใช้โค้ดในวันที่ สองถึงสิบห้า นะครับ หลังจากกดโค้ดแล้วมีระยะเวลา เจ็ด วันในการใช้โค้ดนะ บอกไว้ก่อน นะครับ ในเซ็ตให้อะไรมาบ้าง ตามสไตล์ dewalt แหละ เขาก็มีคู่มงคู่มือ นะครับ รับประกัน สาม ปี นะครับ เนี่ย มี ลงทะเบียนรับประกัน เนี่ยเดี๋ยวค่อยไปลงนะครับ แล้วก็ เขาให้ตัว ตัวยึด ตัวยึดเข้ากับ กับตัวเนี้ย ตัวชุดนี้ นี่ให้ยึดงี้ เห็นไหม เผื่อไว้แขวนนะครับ แขวนได้ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้หมดเลย แล้วแต่ถนัดนะครับ เพื่อนๆถนัดตรงไหน ผมว่าผมก็คงจะ แขวนประมาณนี้แหละมั้ง แล้วก็จะมีน็อตนะครับ น็อตเขาก็ให้ ให้นี่มาแล้ว กันคลายมาแล้วด้วย เห็นไหม นะครับ เดี๋ยวผมค่อยใส่เข้าไป ตัวมัน หน้าตา body ประมาณนี้สั้นๆครับ สั้นๆไม่ยาว แล้วก็เนี่ยผมใส่แบตเข้าไป จะได้เห็นภาพนะครับ นี่ใส่แบตเข้าไปแล้ว ฟังก์ชันใช้งานผมบอกเลยว่าง่าย น่าจะดูช่องดังๆหลายช่องรีวิวกันมาแล้วนะครับ ก็คือ ชุดแรกนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นตัวปรับ นะครับ ว่าจะใช้ไฟหรือไม่ใช้ไฟ สังเกตนะ ตอนนี้ผมปิดไฟแล้ว กดปุ๊บ เปิดไฟเลเวลหนึ่ง เลเวลสอง แล้วก็ปิด อันนี้เลือกได้ผมว่าสว่างสุด ตรงนี้ก็คือปุ่มเปิดปิดไฟ นะครับ ส่วนตรงนี้คือปุ่มที่ใช้ในการปรับโหมดของตัว บล็อกตัวนี้ เลือกได้เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งคืออะไรก็คือ กระแทกเข้าไปด้วยความแรงที่ สองร้อย นิวตันเมตรนะครับ เพราะตัวนี้ได้ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร ขันเข้านะ ขันออกจะอยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตรนะครับ แต่ถ้าผมปรับเป็นเบอร์สองก็จะยิงที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร นะครับ แต่ว่าไม่ว่าจะยังไงถ้าเรากดไปเบอร์หนึ่งเนี่ยแล้วเราขันออก สมมติผมขันออก มันจะออกแบบเต็มที่ หกร้อย นิวตันเมตร แต่ถ้าขันเข้า สองร้อย นิวตันเมตร เหมือนกันครับ ถ้าเป็นเบอร์สองก็เช่นเดียวกัน เบอร์สองก็คือเวลาขันเข้า สี่ร้อย นิวตันเมตร ขันออก หกร้อย นิวตันเมตร อ่า นี่คือโหมด manual นะครับ แต่มันจะมีโหมดอีกก็คือโหมดที่เขาเรียกว่าโหมดสกรูนะครับ ตัวนี้ ถามว่าโหมดสกรูนี้ไม่ใช่ทำอะไรก็คือเวลาที่เราขันเข้าอ่ะ มันจะกระแทกแล้วหยุด พอมันเจอแรงกระแทกมันจะปุ้ง ถามว่ามันหยุดไหม มันก็จะแบบจะแบบเขาเรียกรอให้เรายืนยันอ่ะ ประมาณ ศูนย์จุดห้า วิ มันจะหยุดแป๊บหนึ่ง ถ้าเรายังกดต่อมันจะค่อยๆยิงเข้าไป อ่า นี่ก็แบบประมาณนี้ ส่วนถ้าขันออก ขันออก เห็นไหมเห็นไหม คือขันออกพอมันจะหมุนเต็มที่เลยนะขันออกเลยนะ แล้วพอมันกระแทกปั๊บ มันจะค่อยๆหมุนออก อันนี้คือโหมดที่เป็นโหมดน็อต เห็นไหมนี่คือขันออก ส่วนถ้าผมเปลี่ยนโหมดนะ มาเป็นโหมดนั่งร้าน นั่งร้านคืออะไร ก็คือเวลาที่มันขันเข้า มันจะอัดเกลียวเข้าไปให้กระแทกประมาณหนึ่งวิ แล้วมันจะตัด พอมันเจอแรงกระแทกนะ มันจะกระแทกปุ้ง แล้วก็หนึ่งวิมันจะตัด มันจะไม่หมุนต่อ แต่ถ้าเป็นโหมดเมื่อกี้เนี่ยที่เป็นขันน็อตอ่ะ อันนั้นจะจะกระแทกเข้าไปเสร็จแล้วมันจะหยุดรอ ศูนย์จุดห้า วิ ถ้ายังกดอยู่มันก็จะค่อยๆปึ้ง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 เข้าไปนะครับ ส่วนถ้าขันออก ขันออกจะหยุดเลยทันทีที่มัน เอ่อเขาเรียกอะไร หยุดแรงกระแทกแล้วอ่ะ มันจะหยุดเลย เห็นนะ กันเพื่อไม่ให้น็อตตกนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ผมบอกเลยว่าดีนะ ตัวนี้เป็นบล็อกขนาด หนึ่งส่วนสอง นิ้ว ก็เป็นไซส์มาตรฐาน แล้วก็บอกเลยว่าค่อนข้างเล็ก น้ำหนักเนี่ยถามว่าหนักไหมก็โดยตัวตัวเครื่องก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่ ถ้าใส่กับ power stack น่าจะเหมาะ เพราะว่ามันเล็ก นี่ผมใส่แบต ห้า แอมป์มันก็จะใหญ่หน่อย แต่ผมมีแบต ห้า แอมป์สามก้อนไงนะครับ ใช้คู่กับอะไร ผมก็ใช้คู่กับตัวนี้แหละ บล็อกกระแทก ลูกบล็อก ซื้อมาใช้งาน ก็เป็นพวกสีดำ พวกนี้มันจะอะไรเป็นอะไรที่แบบว่าใช้งานคู่กันนะครับ ใช้งานคู่กัน แล้วก็ผมจะมีอันนี้เก็บไว้เผื่อใช้ไขควงกระแทกที่เพื่อนๆเคยดูไปก่อนหน้านี้ของมากิต้านะครับ เป็นไขควงกระแทกนะครับ แต่ไขควงกระแทกมันก็จะได้แรงบิดน้อยไง เพราะว่าแกนมันแค่นิดเดียว และกระแทกแรงมากๆ มันจะกลายเป็นว่าไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมันจะมันจะขาด หรือไม่บางทีมันก็จะค้างที่ตัวหัวจับ มีโอกาสที่จะค้าง เพราะว่าแรงบิดมันเยอะนะครับ อ่า ตัวเนี้ยก็จะเป็นพวกบล็อกกระแทกจริงๆ เป็นลูกบล็อกกระแทกสีดำ บางคนอาจจะใช้สีที่แบบว่าเป็น ซี แอล วี อ่ะ พวกนั้นมันไม่ใช่รองรับการกระแทกนะ มีโอกาสที่มันจะแตกได้นะครับ ทีนี้จริงๆผมก็เลยมีซื้ออุปกรณ์เสริมมาด้วยนะ เป็นหัวที่เอามาใช้จับกับตัวนี้แล้วแปลงมาเป็นเหมือนหัวดอกไขควง เออเดี๋ยวเพื่อนดู นี่หน้าตาแบบนี้นะ จากจากหนึ่งส่วนสองนะครับ มาเป็นหนึ่งส่วนสี่ที่ใช้กับพวกดอกไขควงอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยใช้กับดอกไขควงนะครับ ของ dewalt เหมือนกัน แล้วเดี๋ยวผมปักในตะกร้าให้นะ จะได้ลดส่วนลดไปพร้อมๆกัน ซื้อก็ซื้อไปให้ครบๆไปเลยทีเดียวนะครับ จะได้แบบว่า ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาซื้อได้ส่วนลดไปแล้วถูกปะเนี่ยเวลาใช้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับบล็อกเข้าไป ทีนี้จริงๆมันจะมีรูตรงนี้ด้วยเผื่อเพื่อนๆบางคนแบบว่าใช้งานกระแทกหนักมากๆ พวกนี้เขาจะมีแบบเป็น เป็นเหมือนตัว mounting ให้ แล้วก็จะเอาแหวนยางมารัดอีกทีนึง เพื่อนอาจจะเคยเห็นนะ เพื่อให้มันแบบเกิดความมั่นคงมากๆนะครับ แต่จริงๆพวกนี้มันจะมีแบบตัวสปริงกันตรงนี้อยู่แล้วตรงหัว เพียงแต่ว่าใช้ไปนานๆอาจจะแบบว่าหลวมได้อะไรเงี้ยเนี่ยใส่เข้าไปได้นะ เวลายึดก็เหมือนยึดน็อตทั่วๆไปครับเนี่ยเราใส่เข้าไปได้เลย รูปแบบของ dewalt มันจะดีตรงที่ว่าเวลาเราใส่เข้าไปเลยเนี่ยมันจะ ล็อกเลย แต่ว่าตัวหัวเนี่ยของผมมันจะไม่ล็อกนะ เนื่องจากว่าแกนยาวไม่พอนะครับ เนี่ยใส่เข้าไป นะครับเวลาจะปลดล็อกก็ดึงลง ดึงลงแล้วเอาขึ้น นะครับ แต่นี้ก็คือสังเกตดูเนี่ยเมาส์เข้าไปแล้ว ที่มันแกว่งเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ ดอกไขควงผมมันให้ตัวด้วย แล้วก็อีกอย่างคือลูกบล็อกมันจะให้ตัว เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าถ้าใช้เป็นลักษณะสว่านเพื่อเจาะเอาจริงๆอ่ะผมก็แนะนำว่าเป็นพวกไขควงกระแทกอ่ะจะเหมาะกว่า มันจะนิ่งกว่า พวกนี้มันเน้นกำลัง ความแม่นมันอาจจะไม่ได้ เพราะฉะนั้นซื้อให้เหมาะกับงานนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าใช้ทดแทนกันไปเวลาที่จะไขพวกน็อตอะไรที่แบบว่าต้องการใช้งาน แบบบางคนไม่อยากซื้อเครื่องมือเยอะเอาซื้อตัวนี้เลยทีเดียว แต่มันเหมือนแบบขี่ช้างจับตั๊กแตนไงอันเนี้ย <laughs> ก็ประมาณนั้นประมาณนั้น เดี๋ยวไปดูใช้งานกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะสำหรับตัวบล็อกกระแทกเนี่ยผมจะทำให้เพื่อนดูพอดีผมจะไขน็อตตัวนี้พอดี น็อตมอไซค์ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะแรงบิดมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะผมไม่มีตัวอย่างจะมาขันให้เพื่อนนะเหมือนช่องดังเขาแบบเขาทำไว้เฉพาะเจาะจง อันนั้นก็คือเขาเฉพาะเจาะจงไง แต่ผมไม่ได้ทำไว้ขนาดนั้นนะก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าผมจะไขน็อตตัวนี้ให้ดู แรงบิดอยู่ประมาณห้าสิบนิวตันเมตรมั้ง แต่ผมบอกเลยนะว่าไขปืดเดียวก็จบแล้วอันเนี้ยจริงเพราะว่าแรงบิดมันเยอะมาก น็อตเป็นเบอร์ นี่เบอร์อะไรวะ เบอร์สิบเก้าไหม น็อตเป็นเบอร์สิบเก้านะครับ นี่ ผมจะใช้โหมดนั่งร้านให้เพื่อนดูแล้วกันว่าพอไขปุ๊บแล้วมันหยุดเลยนี่ผมเปิดโหมดนั่งร้านนะครับไขออกนะดูนะ ปกติอะถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์อะผมจะต้องมีมีบล็อกอีกตัวหนึ่งไปจับฝั่งนู้นแล้วไข เห็นนะออกเลยนะอันเนี้ย ออกเลยเห็นนะแล้วหยุดเลยเห็นนะนี่คือโหมดนั่งร้านเห็นนะ โหมดนั่งร้านแล้วเวลาเราไขเข้ามันก็จะอัดเข้าไปให้ เห็นไหมแน่นแล้ว อันนี้ผมกดออกก่อนด้วยนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวน็อตมันแน่นเกินนะเดี๋ยวกลัวมีปัญหานะครับ เห็นนะ ง่ายไหม แป๊บเดียวครับนี่คือโหมดนั่งร้านนะ ถ้าผมเอาโหมดแบบไขน็อตธรรมดานะ โหมดไขน็อตธรรมดานะครับ เห็นนะมันจะหยุดแป๊บหนึ่งเวลามันเจอแรงกระแทกแล้วมันจะอัดต่อมีจังหวะให้เราได้ตัดสินใจ อันนี้คือออกไปเลยนะ <laughs> แรงมันเหลือๆจริงๆเห็นไหม อืม เห็นนะ เนี่ย อยู่เลย ถือว่าดีมาก แล้วตรงนี้พอเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมก็เท่ากับว่าเราสามารถที่จะ อ ออกเอาไข่จุเอาประแจปอนมาอัดอีกทีนึง เห็นนะมันจะหยุดพอเลยแล้วถ้าเรายิงต่อมันก็จะทำงานต่อ เห็นนะ เออไอเนี้ย work อันเนี้ย work เพื่อนๆคนไหนสนใจนะดูที่ตะกร้าได้เลยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วก็จะได้รีบไปจัดการซื้อให้ทันในช่วงเวลานี้ที่เป็น YouTube Affiliate นะครับวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy หกสามเก้าห้า เหมือนเดิมนะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปไม่ได้กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการอัปเดตคลิป วันนี้ไปละสวัสดีครับ